สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูชื่อนางสาวศิลปศรสถาพรนะคะ หนูมาจากโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนค่ะ วันนี้หนูจะขอมาสัมภาษณ์คุณครูเกี่ยวกับอาชีพที่ครูทำนะคะ สวัสดีค่ะ ครูชื่ออะไรคะ
ครูชื่อฉัตรชัยโอฬารเกียรติอนันต์ครับคนที่พังงาเรียกกันว่าครูโอ๊ตครับ
ค่ะ คำถามแรกนะคะ ครูมีเทคนิคหรือวิธีการสอนที่ทำให้นักเรียนเข้าใจภาษาอังกฤษง่ายขึ้นอย่างไรบ้างคะ
จริงๆครูก็ไม่มีเทคนิคอะไร พิเศษกว่าคนอื่นหรอกครับครูก็จะพยายามพูด ช้าๆชัดๆก็เน้นว่านักเรียนต้องรู้คำศัพท์คือนักเรียนต้องแปลได้ทุกตัวถ้านักเรียนแปลได้นักเรียนก็คงเข้าใจภาษาอังกฤษได้
ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ครูจัดการกับนักเรียนที่ไม่มีความมั่นใจหรือไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษอย่างไรคะ
เรื่องความไม่มั่นใจอันนี้เป็นปัญหาสำคัญของประเทศเลยคำถามดีนะคือความไม่มั่นใจครับเหมือนกับตัวเราก็อยากจะ กล้ายืนหยัดในตัวของเราใช่ไหมแต่ว่าเมื่อนักเรียนคนนั้นไม่มั่นใจเราต้องส่งเสริมให้เขากล้าแสดงออกในทางที่ถูก ถ้าเกิดเขากล้าตอบแม้ว่าเขาจะตอบผิดอ่ะเราต้องไม่ไปทำโทษเขาหรือไปทำให้เขาอับอาย คือต้องให้กำลังใจเขาว่าไอ้คำนี้เขาตอบผิดนะแต่เราก็ต้องแก้ไขเขาในทางที่ถูก คือบอกว่าจริงๆมันต้องตอบแบบนี้ทำให้เขามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาในเรื่อยๆ ในแต่ละวัน
ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ถ้านักเรียนไม่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษเลย ครูจะเริ่มสอนอย่างไรเป็นลำดับแรก
ถ้าเกิดไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยขั้นแรกเราก็ต้องหัดท่องศัพท์พยางค์เดียวครับแอนมดเนี่ยมันก็ต้องเหมือนกับเราเรียนกออากากออากาใช่ไหม เหมือนกับเราร้องเพลงอะไรนะอูอีอาอูอีอาใช่ไหมมันก็ต้องเริ่มท่อง A ant มด A N T ant มดพวกพยางค์เดียวให้ได้ก่อนเมื่อเขาเริ่มอ่านออกอ่ะเริ่มรู้แล้วตัว A ออ่างนะตัว B บอใบไม้มันก็จะไล่ที่เขาจะอ่านออกได้ คือพื้นฐานคือเขาต้องอ่านออกก่อนถ้าอ่านไม่ออกมันจะเป็นปัญหาใหญ่ตาม
ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ครูมีวิธีสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนอยากเรียนภาษาอังกฤษอย่างไรคะ
แรงจูงใจเหรอ ก็คือความที่ครูสอนมานานแล้วนะครูก็ต้องเอาพวกรุ่นพี่เป็น โมเดลหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าครูก็จะอ้างว่าเออรุ่นพี่คนนี้นะเขาสำเร็จนะเขาตั้งใจเรียนอย่างนั้นให้เป็นแรงบันดาลใจอ่ะเดี๋ยวสมัยนี้เด็กมันก็จะมีไอดอลใช่ไหมไอดอลแบบ TikTok มั่งไอดอลตาม YouTube มั่งแต่ของครูก็มีไอดอลคือลูกศิษย์เก่าครูนี่แหละที่ประสบความสำเร็จไปเป็นหมอมั่งเป็นเภสัชมั่งทันตแพทย์มั่งก็บอกน้องๆให้ทำตามให้เลียนแบบตาม
ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ครูเคยเจอสถานการณ์ที่นักเรียนไม่ตั้งใจเรียนไหมคะ แล้วก็ครูมีวิธีการรับมืออย่างไร
บ่อยบ่อยมากสถานการณ์ที่นักเรียนไม่ตั้งใจเรียนอ่ะคือยุคครูกับยุคก่อนหน้าครูมันไม่เหมือนกันคือยุคครูเป็นยุคเปลี่ยนผ่านก็คือเด็กทุกคนอ่ะมีมือถือ คือเด็กที่ไม่สนใจเรียนเพราะว่า ไปติดโซเชียล แล้วก็ไปเล่นมือถือมากพอเล่นมือถือมากเนี่ยมันก็เกิด อาการที่ว่าเด็กไม่มีสมาธิ พอไม่มีสมาธิ มันก็ทำให้เด็กเรียนไม่รู้เรื่องครูก็อาจจะยึดมือถือย้ายที่นั่ง ทำให้เด็กมีสมาธิให้มากขึ้นประมาณนี้
ข้อต่อไปนะคะ ครูใช้สื่อการสอนหรือกิจกรรมอะไรในการสอนบ้างคะช่วยยกตัวอย่างหน่อยค่ะ
สื่อการสอนนะแน่นอนครับ basic เลยครับ PowerPoint แล้วก็ขึ้นเราทำ PowerPoint มาตัดสีให้เรียบร้อยนะครับหมายถึงว่าตัวอักษรเราจะต้องมีการทำให้มันเน้นตัวอักษร ตัวดำใหญ่ตัว A เหมือนที่เราทำ Word เหมือนกันนั่นแหละแล้วก็มีการเข้ารูปภาพให้เด็กเข้าใจง่ายขึ้นทำชาร์ตปกติครับก็หมายถึงว่าโรงเรียนทั่วไปก็ทำแบบนี้ครับเทคนิคก็ไม่ได้พิเศษ
ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ครูมีวิธีวัดผลหรือประเมินความเข้าใจของนักเรียนอย่างไรคะ
วัดผลก็คือเวลาครูสอนเนี่ยมันจะมี ข้อสอบที่สอดคล้องกับเนื้อหาที่สอนไปหมายถึงว่าสมมติครูสอนเรื่อง present simple tense พอจบปุ๊บเราก็ต้องมีข้อสอบที่เกี่ยวกับ present simple tense นั่นเลยหรือ present continuous พอผ่านจบปุ๊บเราก็ต้องสอบเลยแหละเราก็จะใช้วิธีการเดินดูนะเพราะครูก็ไม่มีเวลาตรวจมากครูก็เดินดูว่าคนไหนตอบได้คนไหนทำข้อสอบได้ ด้วยตาเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าใครทำได้ใครทำไม่ได้
ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ในมุมมองของครูภาษาอังกฤษสำคัญกับนักเรียนไทยอย่างไรบ้าง
โอ้สำคัญมากอย่าเรียกว่าสำคัญกับนักเรียนไทยเลยภาษาอังกฤษอ่ะมันสำคัญกับนักเรียนทั่วโลกถูกป่ะสมมติว่าอธิบายง่ายเหมือนข้าวหอมอ่ะข้าวหอมไปประเทศญี่ปุ่นข้าวหอมพูดภาษาญี่ปุ่นเหรอข้าวหอมก็พูดไม่ได้ข้าวหอมก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษถูกป่ะ มันเป็นภาษากลางของทั่วโลกอ่ะมันต้องมีภาษาใดภาษาหนึ่งต้องพูดทั่วโลกที่สื่อสารกันได้อ้าวข้าวหอมไปจีนข้าวหอมพูดภาษาจีนเหรอ มันก็ไม่ใช่ข้าวหอมก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหมดังนั้นแล้วภาษาอังกฤษ มันคือพลังอ่ะมันคืออำนาจมันคือในการติดต่อสื่อสารทุกคนเดี๋ยวนี้สอบแพทย์สอบเภสัชเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้คะแนนภาษาอังกฤษแล้วนะเป็นตัวยืนยันว่าคุณมีความรู้พอที่จะไปติดต่อชาวโลกได้ไหม นะครับถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้ทางภาษาอังกฤษเนี่ย เดี๋ยวนี้แพทย์เขาก็ไม่รับนะเภสัชเขาก็ไม่รับแล้วนะคือเขาต้องมีมันมีเกณฑ์กลางนะในการข้อสอบมาตรฐานในการวัดผลภาษาอังกฤษ
ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ครูมีเป้าหมายหรือวิสัยทัศน์ในการสอนภาษาอังกฤษอย่างไรในระยะยาว
เป้าหมายครูอ่ะมันก็คงเหมือนเป้าหมายของผู้ปกครองอ่ะ คือครูไม่สามารถตอบได้หรอกว่าเขาแบบข้าวหอมเองหรือว่าลูกศิษย์เองแต่ต้นอ้อยที่ถ่ายว่าอนาคตจะไปไกลแค่ไหน แต่ว่าครูก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดของครูเป้าหมายครูไม่ได้ตั้งหรอกเหมือนกับพ่อแม่ข้าวหอมเองพ่อแม่ลูกศิษย์เองอ่ะเขาเห็นแล้วอนาคตเธอจะไปทางไหนเขาไม่เห็นหรอกแต่เขาก็ทุ่มเทเต็มที่เพื่อให้เธอมีอนาคตเช่นกันฉันใดก็ฉันนั้นก็เหมือนตัวครูพจน์อ่ะ คือครูก็ต้องทุ่มเทให้เต็มที่ทุ่มเทการสอนให้เต็มที่ใครคุยใครไม่มีสมาธิต้องย้ายที่นั่งเพื่อจะให้เขาได้ไปในสิ่งที่เขาดีที่สุดคืออนาคตที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขา แค่นี้ครูก็พอใจแล้วคือนิสัยครูพจน์อ่ะคือถ้าเกิดว่านักเรียนอ่ะช่วยเหลือพ่อแม่ได้ช่วยเหลือครอบครัวได้ มันก็ทำให้สังคมมีความสุขอ่ะ คือไม่ต้องถึงขนาดไปกอบกู้โลกไม่ต้องถึงขนาดส่งเธอไปสู้เขมรหรอกขอให้เธอช่วยเหลือครอบครัวเธอได้อ่ะ ต้นหอมต้นอ้อข้าวหอมเองช่วยเหลือครอบครัวได้มันคือจบ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ